สวัสดีค่ะ เราสองคนเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านป่าตาล วันนี้เราจะมาทำสิ่งประดิษฐ์เพื่อลดขยะในโรงเรียน
งั้นเราไปเริ่มกันดีกว่าค่ะ
เริ่มแรกจากวัสดุในการประดิษฐ์ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ทุกสิบโมงสามสิบนาที กับฉันจะมากินนมทุกๆวัน
พอเราดื่มนมเสร็จแล้วจะมาล้างและตัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยและนำไปผึ่งแดดค่ะ
ผลงานจากการตัด และผึ่งแดดครับ
ไปดูสิ่งประดิษฐ์ กันเลยครับ
เราไปดูสิ่งประดิษฐ์โมบายจากขวดพลาสติกกันเลย อุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง กรรไกรหรือมีดคัตเตอร์ กรรไกรเอาไว้ตัดขวดพลาสติก สอง แม็กเย็บเอาไว้แม็กดาวตกแต่งขวดพลาสติก สาม ขวดพลาสติก สี่ ถุงนมที่เราขายไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูสิ่งประดิษฐ์กันเลย จะพาเพื่อนๆไปดูกันครับ หนึ่ง มีขวดพลาสติก นำขวดพลาสติกมาตัดเป็นรูปโมบาย สาม ตัดเป็นรูปดาวแล้วเอามา เอามาแม็กเย็บที่โมบายของเรา สี่ เราก็เสร็จ โมบายแล้วนะครับ ที่เราทำกัน
ต่อไปเรามาทำมาลัยจากถุงนมค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันค่ะ หนึ่งเข็มที่เอาไว้ร้อยมาลัยค่ะ สองกรรไกรเอาไว้ตัดค่ะ สามถุงนมค่ะ สี่ เชือกค่ะ ห้า ด้ายเส้นเล็กค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำถุงนมมาตัดเป็นพิมพ์แบบ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ พอเราตัดถุงนมเสร็จแล้วนำมาร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ พอนำมาร้อยเสร็จแล้วนำมาประกอบกันแล้วจะได้ดังนี้ค่ะ พอเราร้อยถุงนมเสร็จแล้วก็มาร้อยอุบาทต่อ เพื่อนๆคนไหนที่อยากนำดอกไม้ชนิดอื่นมาตกแต่งก็ได้นะคะ พอร้อยอุบาทเสร็จแล้วนำมาประกอบก็จะได้ดังนี้ค่ะ คะกับสิ่งประดิษฐ์ของเราสวยไหมคะ
นอกจากสวยแล้วยังลดปริมาณขยะได้อีกด้วย
วันนี้เราขอสองคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย